ทานข้าวชาวใต้นะครับพาไปเลยบรรยากาศเมื่อแรแต่ว่าวันที่สามนะครับนะคึกคักทีเดียวพุทธศาสนิกชนจำนวนมากแห่สักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับก็มีการเพิ่มจุดปฐมพยาบาลขณะที่พี่น้องชาวไทยมุสลิมเองช่วงนี้ถือบวชเดือนรอมฎอนน้องยอม
ถือศีลอดกันแล้วเออ
เออแต่ว่ามารวมบุญกับชาวพุทธนะเอาน้ำมาช่วยเหลือนะครับมาแจกจ่ายน้ำดื่มเป็นการบุญในช่วงเดือนรอมฎอนกันด้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากโดยบรรยากาศการเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่วัดพระ
ค่ะ
ที่วัดมหาธาตุวชิระมงคลหรือวัดบางทุ่งจังหวัดกระบี่และแต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่สามนะครับมีประชาชนจากทั่วประเทศเนี่ยเดินทางมาย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันทำให้เส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังวัดบางทุ่งเนี่ยไปทางไหนได้บ้างไปทางบางวันก็ได้ไปทางพนมก็ได้นะครับหรือมาจากฝั่งกระบี่พังงานะน้องยอมโอ้ติดนะครับนะรถจุดรถจอดรถที่เป็นจุดที่กำหนดไว้ซึ่งมีรถรับส่งประจำจุดนะครับพร้อมข้อความร่วมมือว่าห้ามจอดบนไหล่นนนะทำให้การจราจรคับแคบครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็เมื่อที่บอกค่ะมีจำนวนพุทธศาสนิกชนที่มากว่าวันที่ผ่านๆมาแล้วก็หน้าแน่นกันค่ะประกอบกับว่าอากาศเห็นไหมว่ามันร้อนอบอ้าวทางกองอำนวยการค่ะกองอำนวยการรวมนะได้มีการกระจายจุดปฐมพยาบาลออกเป็นสามจุดเพื่อจะคอยดูแลพี่น้องประชาชนที่ป่วยจากการเป็นลมแดดและก็นอกจากนี้ค่ะมีการเปิดช่องทางพิเศษอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุผู้พิการยิ่งตั้งครรภ์สามารถจะนั่งรถวีลแชร์นะคะไม่ต้องเดินฝ้าคนแบบนี้เป็นลมแล้วมันร้อนเบาเกลี้ยงค่ะ
อืม นั่นแหละนั่นแหละ อืม ครับคณะที่โรงทานนะครับบริการอาหารและเครื่องดื่มของกลุ่มประชาชนข้าราชการหน่วยงานนะครับให้บริการตลอดการจัดกิจกรรมตั้งแต่มือเช้าถึงมือค่ำนะครับนะหนึ่งในนั้นมีนางสายพินขนาดใต้นะครับซึ่งแกเป็นชาวอิสลามนะอยู่ที่เอานางดูได้มาร่วมกับชาวไทยพุทธนะครับมุสลิมแจกน้ำลำไยเบเกอรี่กล้วยน้ำว้ามาแจกให้กับผู้ที่เดินทางมาสักการะนะครับโดยบอกว่าแม้จะนับถือศาสนาอิสลามก็สามารถทำบุญได้โดยส่วนตัวรู้สึกอิ่มใจนะครับที่ได้ร่วมบุญในเดือนรอมฎอนด้วยนะครับน่าเราไปฟังเสียงของผีสายพินกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ศาสนาอิสลามค่ะ แต่วันนี้ดีใจที่ร่วมเข้ามาทำบุญทำโรงทาน ไม่ว่าศาสนาใดๆนะคะ เราก็สามารถทำบุญและมาร่วมโรงทานมีความรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ ที่ได้มาร่วมโรงทานแม้กระทั่งตัวเองจะเป็นศาสนาอิสลามก็แล้วแต่
อืม
อืมนะคะนี่อาหารที่เอามาเปิดบริจาคนี่ก็เป็นอาหารที่ให้พลังงานดีเลยนะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะทางวัดมหาธาตุวชิระมงคลย้ำเลยนะคะคุณผู้ชมฟังดีๆนะย้ำเลยว่าทางวัดเนี่ยไม่ได้เปิดให้มีการทำบุญแต่อย่างใดข้อให้ศาสนิกชนที่เดินทางมาร่วมสักการะหรือว่าที่ไม่ได้มาด้วยตนเองเนี่ยบางคนว่าไม่ได้มาเออโอนทำบุญที่อย่าไปลงเชื่อค่ะถ้าว่ามีใครแอบอ้างให้รวมบุญขณะที่ตอนนี้มันที่เราได้บอกไปในช่วงแรกค่ะว่ายอดผู้ที่เข้าร่วมสักการะนะคะแรกแต่ว่านี้ทั้งแมทเลยเนี่ยสองแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสองคนรวมแล้วทั้งสามวันค่ะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสองคนค่ะ
ตีว่าห้าเส้นห้าเส้นเจ็ดนะเกือบเกือบที่หกเส้นแล้วแหละครับน้องยอมเลือกวันนี้วันหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแปดเส้นแน่นอนเพราะที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย
นะ อืม
แปดแสนเลือนะเพราะในภาคใต้เนี่ยประชากรน้อยว่าฟังอีฟังนู้นนะ
ค่ะ โหแต่ว่าอยู่เท้าๆกันนะที่ไปรวมสักการะนี้นะคะ
อยู่เท้าๆนะ นะครับเอาวันนี้วันสุดท้ายนะครับเชื่อเหลือเกินพี่น้องก็ยังคงลังไล่ไปนะครับนะที่บางทุ่งนะครับ
ค่ะ